เอเมน ใช่ผมเองก็ประทับใจประเด็นที่พี่น้องทองสุขแบ่งปันเมื่อสักครู่นี้ครับที่บอกว่าจริงๆแล้วตอนที่เราได้รับความรอดนะครับ เราอาจจะ ก็มีความรู้สึกว่าพระองค์ทรงช่วยเราให้รอดมันต้องมีเป้าหมายสิแต่ว่าเราอาจจะไม่ได้รับการเปิดเผยในเวลานั้นอาจจะเป็นเพราะว่าเราอยู่ในกลุ่ม พี่น้องที่มองไม่เห็นเรื่องนี้ เพราะฉะนั้นเราก็เลยเหมือนกับได้รับความรอดแล้วก็เพื่อที่จะ <laughs> ไม่ต้องตกนรกแล้วก็โอ้ต้องขยันประกาศกิตติคุณอะไรเท่านั้นแต่ว่า ขอบคุณพระองค์ที่จริงๆแล้วในพระคัมภีร์เปิดเผยอย่างชัดเจนนะครับว่าพระเจ้าทรงช่วยเราให้รอดโดยมีเป้าหมายอาเมน ที่จะให้เราเนี่ยสามารถที่จะได้รับบำเหน็จจากพระองค์โดยการเข้าสู่อาณาจักรที่นิรันดร์ของพระองค์ซึ่งไม่ใช่ผู้เชื่อทุกคนจะสามารถเข้าสู่อาณาจักรนี้ได้อาเมนมีเพียงผู้ที่ขยัน แล้วก็พัฒนาคุณธรรมต่างๆครับตามที่ได้เปิดเผยไว้ใน2เปโตรบทที่1ข้อ5จนถึงข้อ7เนี่ยครับอาเมนคนเหล่านั้นถึงจะสามารถมีคุณสมบัติที่จะเข้าสู่อาณาจักรนี้ได้ ใน2เปโตรเนี่ยจริงๆแล้วถ้าเราอ่านข้อ8ข้อ9ตรงนั้นเนี่ยก็บอกกับเราด้วยว่าถ้าเกิดว่าใครก็ตามที่ไม่ได้มีการพัฒนาอย่างนี้นั่นก็คือเป็นคนที่เกียจคร้านก็เท่ากับว่าหลังจากที่รับความรอดแล้วเขาปล่อยเวลาให้ผ่านไปเปล่าๆครับโดยที่ไม่มีอะไรเกิดขึ้น ความว่าเกียจคร้านมันแปลว่าอย่างนั้น แล้วก็ยิ่งไปกว่านั้นเนี่ยเขายังเป็นคนที่ ตาบอดตาสั้นแล้วก็ คือลืมไปแล้วนะถึงการที่พระองค์เนี่ยได้ทรงช่วยไถ่เขาอะครับอาเมน ผมอ่านจากข้อพระคัมภีร์ให้พี่น้องฟังเลยดีกว่านะตรงนี้ ในข้อที่ อาเมน โอเคข้อ8เนี่ยบอกว่าถ้าเกิดว่าสิ่งเหล่านี้ก็คือการขยันการพัฒนาเนี่ยดำรงอยู่ในเราแล้วก็เพิ่มพูนอย่างไม่หยุดด้วยนะก็จะก่อรูปให้เราเป็นคนที่ไม่เกียจคร้านอาเมนก่อรูปให้เราเนี่ยไม่ใช่คนที่ไม่บังเกิดผลก็คือทำให้เรามีการบังเกิดผลจนกระทั่งบรรลุถึงความรู้แห่งองค์พระเยซูคริสต์เจ้าของเราอย่างเต็มเปี่ยมซึ่งไอ้คำว่าความรู้ถึงองค์พระเยซูคริสต์เจ้าของเราอย่างเต็มเปี่ยมทำให้ผมคิดไปถึงเปาโลครับในฟิลิปปอยบทที่3ที่เขาลืมทุกอย่างที่อยู่เบื้องหลังโน้มตัวไปหาสิ่งเหล่านั้นที่อยู่เบื้องหน้าแม้จะสูญเสียสิ่งสารพัดก็เห็นว่าสิ่งเหล่านั้นเป็นเหมือนกับหยาดเยื่ออาเมนเพื่อจะถูกพบเห็นว่าอยู่ในพระองค์ทั้งหมดนี้เพื่ออะไรเพื่อข้าพเจ้าจะได้รู้จักพระคริสต์ อาเมนแล้วก็ฤทธิ์เดชแห่งการเป็นขึ้นของพระองค์ถอดแบบการตายของพระองค์ถูกไหมฮะเพราะฉะนั้นนั่นคือเป้าหมายของเปาโลเปาโลรู้ว่าเขาถูกเรียกมาอาเมนที่เขาต้องสูญเสียสิ่งสารพัดเขาต้อง ขยันนั่นก็เป็นเพราะว่าเขาต้องการที่จะรู้จักกับพระองค์ อาเมนทีนี้พอถึงข้อ9เปโตรบอกต่อไป2เปโตรบทที่1ข้อ9หากผู้ใดขาดสิ่งเหล่านี้อาเมนก็คือไม่มีการพัฒนาไม่มีการขยันนะฮะ รอดแล้วไม่ต้องพินาศแล้วใช่แต่ก็หยุดอยู่แค่นั้นอย่างนั้นก็แปลว่าเขาเป็นคนตาบอดตาสั้น แล้วก็ได้ลืมไปซึ่งการชำระความบาปในอดีตของตนเสียแล้วก็คือหมายความว่า จริงอยู่เราได้รับการชำระความบาปนะครับแต่ว่าเนี่ยในที่นี้ไม่ได้หมายความว่าความบาปของเราก็จะไม่ได้รับการชำระแต่หมายความว่ามันไม่ได้บรรลุถึงเป้าหมายพระองค์ไม่ได้ชำระความบาปของเราก็เพื่อให้ความบาปของเราได้รับการชำระสิพระองค์ทรงชำระความบาปของเราเพราะว่าต้องการให้เราเนี่ยถูกเรียกมาสู่การรู้จักพระองค์แล้วเข้าสู่อาณาจักรของพระองค์นะครับ เอเมนเพราะนั้นโอ้เปโตรก็เลยบอกว่าเนี่ยในข้อพระคัมภีร์ที่เราได้อ่านอธิษฐานไปในเช้าวันนี้อาเมนมีเพียงเมื่อเราขยันมากขึ้นจึงจะทำให้เป้าหมายในการทรงเรียกและการเลือกสรรที่มีต่อเรามั่นคงไม่สั่นคลอนและยังคงแน่ชัดนะฮะว่าเราถูกเรียกไปทำไม เอเมนตั้งแต่ช่วงตรุษจีนปีที่แล้วผ่านมา1 ปีแล้วอาเมนตอนนั้นเนี่ยเราชัดเจนนะฮะว่าพระเจ้าเนี่ยเมื่อทรงช่วยเปาโลให้รอดพระองค์ก็ทรงวางเขาไว้บนลู่วิ่งนะฮะ อาเมนและเปาโลเนี่ยก็วิ่ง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 ไปเรื่อยๆไม่เคยเบี่ยงออกไปจากลู่วิ่งจนกระทั่งวันสุดท้ายอาเมนในที่สุดในหนังสือ2 ติโมเธียวเขาก็บอกว่าเขาวิ่งแข่งจนครบคอร์สแล้วจนถึงที่สุดปลายทางแล้วนี่แหละฮะอาเมนเปโตรก็พูดถึงเรื่องเดียวกันสำนวนต่างกันแต่มันเรื่องเดียวกันเอเมนและยิ่งไปกว่านั้นในข้อ11เนี่ยครับ ข้อ11นี้เป็นข้อความที่พิเศษมาก เอเมนในภาษาอังกฤษของฉบับฟื้นฟูนี้ก็ช่างกล้าแปลตามตรง แล้วก็ อย่างไรก็ดีพอแปลมาเป็นจีนพอมาแปลมาเป็นไทยเนี่ยความหมายอาจจะเบี่ยงออกไปจากการแปลตามตรงเล็กน้อยแต่ก็ยังคงมีประเด็นที่เราต้องสนใจนะถ้าเราแปลตามภาษาไทยเนี่ยตรงนี้คือเราใช้คำว่าเราเองได้รับการหล่อเลี้ยงอย่างอุดมสมบูรณ์และเต็มเปี่ยม อาเมนแล้วเราก็จะได้เข้าสู่อาณาจักรที่นิรันดร์ของพระองค์ ก็ถูกอาเมนเพราะว่าเนี่ยเราไม่สามารถที่จะเข้าสู่อาณาจักรนี้ด้วยตัวเราเองหรือด้วยความสามารถของเราเองเท่านั้นอาเมนแต่ว่าเนี่ยขณะที่เราเพิ่มความขยันเราก็จะได้รับการหล่อเลี้ยงอย่างอุดมสมบูรณ์ อาเมนทีนี้ถ้าเราดูในโครงร่างนะครับอาเมนในโครงร่างของอาราบิกที่10ในที่นั้นเนี่ยมีสำนวนบอกว่าเนี่ยเราจะได้เข้าสู่อาณาจักรที่นิรันดร์อย่างอุดมสมบูรณ์คำว่าอุดมสมบูรณ์มาขยายคำว่าการเข้าสู่อาณาจักรละ อาเมน จะเห็นว่าถ้าดูตามข้อพระคัมภีร์คำว่าอุดมสมบูรณ์ขยายการหล่อเลี้ยง แต่ว่าเนี่ยตรงนี้อาเมนในโครงร่างข้อ10คำว่าอุดมสมบูรณ์มาขยายการเข้าสู่ อาเมน คำถามก็คือว่าเราก็ชักไม่เข้าใจแล้วอะไรคือเข้าสู่อย่างอุดมสมบูรณ์ มีการเข้าสู่แบบไม่อุดมสมบูรณ์ด้วยเหรอคำตอบคือมีครับอาเมนการเข้าสู่อาณาจักรคือการเป็นผู้มีชัยชนะอาเมนแต่ว่าผู้มีชัยชนะกับผู้มีชัยชนะไม่เหมือนกันครับ อาเมนมีการเป็นผู้มีชัยชนะแบบผู้ที่ยืนอยู่บนทะเลแก้วคือต้องไปพลีชีพในช่วง3 ปีครึ่งสุดท้าย อาเมนซึ่งนั่นก็คือเฉียดฉิวแล้วนั่นคือผู้มีชัยชนะกลุ่มสุดท้ายแล้วยังมีการเข้าสู่อาณาจักรแบบพระคัมภีร์ไม่ได้เรียกว่าผู้มีชัยชนะด้วยซ้ำไปครับก็คือผู้เชื่อ ที่ อยู่ในช่วง3 ปีครึ่งสุดท้ายไม่ได้พลีชีพนะครับแต่ว่า สุดท้ายพอถึง อาเมน3 ปีครึ่งสุดท้ายสิ้นสุดลง น้ำที่อยู่ในตัวของเขาครับก็ถูกการข่มเหงต่างๆนั้นทำให้เหือดแห้งไปพอสมควร ก็อาจจะได้เข้าสู่อาณาจักรของพระองค์แต่เฉียดฉิวมาก แต่ว่าเดี๋ยวมีการเข้าสู่อาณาจักรแบบนู่นนะครับคนที่เป็นผลสุกงอมรุ่นแรกนะฮะหรือว่าบุตรชายครับคนเหล่านี้ที่โอ้พระเยซูถ้าเป็นผลสุกงอมรุ่นแรกยังไม่ทันถึง3 ปีครึ่งสุดท้ายก็ถูกรับขึ้นไปโดยที่ไม่ต้องผ่านความตาย อาเมนหรือถ้าเป็นบุตรชายเนี่ยครับยังไม่ทันถึง3 ปีครึ่งสุดท้ายก็ถูกรับขึ้นไปแล้วเหมือนกันนะครับเป็นขึ้นมาจากความตายก่อนเพื่อนเลยฮะแล้วถูกรับขึ้นไปอาเมนแล้วเป็นคนที่มีส่วนในการเหวี่ยงซาตานลงมาจากสวรรค์ซึ่งเป็นจุดเริ่มต้นของ3 ปีครึ่งสุดท้ายพี่น้องจะเห็นว่าเนี่ยคนพวกนี้ได้เข้าสู่อาณาจักรแบบไม่ฉิวเฉียดเลยครับเหลือเฟือมากๆครับอาเมนหลายคนเนี่ยที่จะเป็นบุตรชายในอนาคตในเวลานี้ที่เขาจากไปครับในช่วงปีที่ผ่านมามีพี่น้องผู้ร่วมงานท่านหนึ่ง ที่ ก็ตั้งแต่เขารับความรอดเขาก็ สุดตัวครับขยันแบบ มีหลายคนเนี่ยในหลายประเทศเป็นพยานว่าโอ้โหไม่น่าเชื่อว่าคนเราจะขยันได้ถึงขนาดนั้นในเรื่องของการแสวงหาพระเจ้า เพราะฉะนั้นแม้พี่น้องรอนเองรอนแกงจัสเคยพูดนะครับว่าอย่าเที่ยวไปบอกว่าใครวิ่งแข่งถึงที่สุดปลายทางหรือมีมงกุฎเก็บไว้สำหรับเขาในงานพักสงบ พี่น้องรอนเคยพูดอย่างนี้แต่ว่าเนี่ยสำหรับพี่น้องคนนี้ อาเมนพี่น้องรอนบอก สำหรับ <laughs> คนนี้ข้าพเจ้ายอมรับว่าเขานั่นแหละต้องใช้คำนี้แหละเหมาะสำหรับเขาแล้วอะครับ อาเมนเพราะฉะนั้นคือจะเห็นว่าสำหรับคนเหล่านี้คือเข้าสู่อาณาจักรแบบไม่ต้องลุ้นแล้วอะเข้าสู่อาณาจักรแบบอุดมสมบูรณ์เนี่ยคือความหมายของการเข้าสู่อาณาจักรอย่างอุดมสมบูรณ์ อาเมนและด้วยความเข้าใจนี้ ถ้าเราไปแปลพระคัมภีร์ข้อนี้2เปโตรบทที่1ข้อ11ตามตรงตามภาษาอังกฤษเลยก็จะเหมือนกับที่ผมเขียนไปครับ ที่ใน กลุ่มคริสตจักรในสมุทรปราการพี่น้องอาจจะไม่ต้องส่งต่อก็ได้เพราะผมไม่ได้มีความตั้งใจในข้อนี้ทางที่ดีอย่าไปส่งต่อเลยนะ แต่ว่าเนี่ยคือผมไม่ได้มีความตั้งใจว่าจะต้องไปเปลี่ยนอะไรในพระคัมภีร์ฉบับฟื้นฟูผมแค่ต้องการให้พี่น้องเห็นว่าถ้าว่าตามพระคัมภีร์ฉบับฟื้นฟูภาษาอังกฤษของเรา มันจะแปลแบบนี้ก็ได้ซึ่งก็สะท้อนออกมาในโครงร่างข้อนี้ คือโครงร่างข้อนี้บอกถ้าดูอย่างผิวเผินเราเป็นผู้เข้าสู่อาณาจักรแต่จริงๆแล้วอาเมนไม่ใช่เราเข้าสู่อาณาจักรแต่การเข้าสู่อาณาจักรถูกนำมาหล่อเลี้ยงแก่เราอย่างอุดมสมบูรณ์อีกต่างหากอาเมนไม่ใช่แค่เราได้รับการหล่อเลี้ยงอย่างอุดมสมบูรณ์ด้วยชีวิตและพระนิสัยอันศักดิ์สิทธิ์ของพระองค์นะอาเมนแต่เนื่องจากเนี่ยเราเพิ่มความขยันในทุกสิ่งแล้วพัฒนาอาเมนชีวิตแล้วก็พระนิสัยอันศักดิ์สิทธิ์ในตัวเราเพราะฉะนั้นมันเหมือนกับว่าไอ้การเข้าสู่อาณาจักรก็ถูกนำมาหล่อเลี้ยงแก่เราเราได้รับสิ่งนี้มาแบบไม่ต้องลุ้นเนี่ย เข้าสู่อาณาจักรนี้แบบ ไม่ฉิวเฉียดเลยอะ เอเมน มันต้องเพิ่มความขยันมาก่อนนะเหมือนกับตอนที่เราสอบเข้าครับถ้าเกิดว่าคะแนนที่จะสอบเข้าได้คือ350เต็ม600คนที่ได้350นั่นคือแบบเกือบไม่ได้เข้าแล้ว อาเมนแต่ว่าในคนที่สอบได้599อย่างเงี้ยนั่นครับคือโอ้เหมือนกับการเข้าสู่อาณาจักรถูกนำมาหล่อเลี้ยงแก่เขาอย่างอุดมสมบูรณ์เป็นโรงเรียนนั้นนะฮะที่ หรือบางคนนี่คือไม่ต้องสอบด้วยซ้ำไปอะฮะ พี่น้องเคยเห็นไหมบางคนนี่โอ้คนอื่นถ้าสอบเข้าแทบเป็นแทบตายแต่คนนี้นี่มหาลัยมาเชิญมาเรียนผมมาเรียนที่ผมไหม การเข้าสู่อาณาจักรถูกนำมาหล่อเลี้ยงแก่เขาอย่างอุดมสมบูรณ์ตัวอย่างอาเมนโอ้พระเยซูเพราะฉะนั้นสิ่งนี้มันขึ้นอยู่กับว่าเราอ่ะในชีวิตประจำวันเนี่ยยังคงชัดเจนอยู่หรือเปล่าว่าพระเจ้าทรงช่วยเราให้รอดเพื่ออะไรพระเจ้าทรงชำระเราให้พ้นจากความบาปเพื่ออะไร เอเมนถ้าเรามีความชัดเจนเราก็เพิ่มความขยันในการพัฒนาสิ่งต่างๆเหล่านี้อาเมนแล้ว เมื่อสิ่งต่างๆเหล่านี้พัฒนาขึ้นอย่างต่อเนื่องเราก็มั่นใจว่า เราก็คือผู้ที่รับการทรงเรียก และการเลือกสรรจากพระเจ้าอาเมนแล้ว เมื่อสิ่งเหล่านี้พัฒนามากขึ้นเรื่อยๆฮาเลลูยาอาเมนการเข้าสู่อาณาจักรนั้นเป็นของเราแน่ๆครับ ขอบคุณพระองค์เอเมนโอ้พระเยซูให้พระคัมภีร์ ข้อนี้เอเมนที่เราได้อ่านกันมาตลอดทั้งสัปดาห์นี้ครับ กลายมาเป็น อาเมนลักษณะพิเศษ ตลอด อาเมนการดำเนินชีวิตคริสเตียนของเราอาเมนถ้าเกิดว่าก่อนหน้านี้ไม่ใช่ก็ขอให้นับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปจนถึงวันนั้นที่พระองค์เสด็จกลับมาหรือวันที่เราต้องไปพบกับพระองค์ เราทุกคนสามารถที่จะมองเห็นว่าเราก็คือคนชนิดนี้เอเมน